สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มมาเชิญชวนนะคะ คุณลูกค้านะคะ ร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ นั่นก็คือบูธที่แฟชั่นไอแลนด์บริเวณชั้น สาม นะคะ เราจะจัดกิจกรรมตัว All New Triton นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสรถจริงนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ แล้วมาดูกันว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ลงทะเบียนทดลองขับนะคะณงานวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะคะ แค่ร่วมกิจกรรมทดลองขับนะคะ สัมผัสตัวจริงกับ All New Triton นะคะ รับไปเลยค่ะกระเป๋า All New Triton ใบนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณลูกค้าที่จองภายในงานนะคะ รับไปเลยค่ะ เสื้อยืด Daily Art นะคะ และนอกจากนี้นะคะ คุณลูกค้าที่จองนะคะ ในตัว All New Triton นะคะ ก็รับไปเลยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า สี่หมื่น บาทนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณลูกค้าได้รับในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ โลโก้โครเมียมนะคะคิ้วล้อนะคะ แล้วก็คิ้วกันกระแทกนะคะ นอกจากนี้ยังมี roll bar นะคะ แล้วก็กระบะ liner ค่ะ ถือว่า ของแถมเต็มๆไปเลยนะคะ มูลค่า สี่หมื่น บาทนะคะ แล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะคะ ว่าจองภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะเป็นฝากไว้ด้วยนะคะ กิจกรรมนะคะณบูธแฟชั่นไอแลนด์นะคะ วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจร่วมกิจกรรมนะคะ ติดต่อเบอร์แหม่มได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด หก สี่ แปด หก หก ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะ